ความรู้สั้นๆวันนี้ คุณผู้ชมเคยทราบหรือไม่ครับว่า 1 วันก่อนที่ญี่ปุ่นจะยกพลขึ้นบกที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 1941 ตอนนั้นได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก่อนบ้าง ก่อนที่การยกพลขึ้นบกจะเกิดขึ้น จนเมื่อถึงเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 7 ธันวาคม 1941 เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นได้ขอเข้าพบนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นหนังสือขอเดินทัพผ่านดินแดนไทย แต่ตอนนั้นจอมพลป.ไปราชการที่ต่างจังหวัดเลยไม่มีใครที่มีอำนาจสั่งการได้ในคืนนั้น จากนั้นเมื่อถึงเวลาตี 2ของวันที่ 8 ธันวาคม 1941 เรือรบญี่ปุ่นได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร และบางปูสมุทรปราการ ส่วนกำลังทางบกนั้นนะครับก็เข้ามาทางจังหวัดพิบูลสงคราม จนเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างรุนแรง จนเวลาล่วงเลยถึง 7:30 นของเช้าวันนั้น รัฐบาลไทยได้มีคำสั่งให้ทหารและตำรวจทุกหน่วยหยุดยิง โดยมีคำสั่งยอมให้ญี่ปุ่นเดินทัพผ่านไทยเพื่อไปมาเลเซีย สิงคโปร์ และพม่านะครับ และอีกอย่างครับ หากคุณผู้ชมต้องการส่งเสริมความชอบความสนใจในเรื่องราวของประวัติศาสตร์เหล่านี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนช่องของเราได้โดยอุดหนุน Poster ที่ผมนำมาขาย ซึ่งจะเป็น Poster ในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถคลิกได้ที่ Link โปรไฟล์ใน TikTok ที่ทางแชทของเพจ BAR BE KARN นะครับ ขอบคุณครับ